สวัสดีครับ ผมดร.อิสระ ชนะแก้วสมบูรณ์ครับ ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืนคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมอ.นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอในส่วนของนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมการสกัดน้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติด้วย การใช้ไมโครเวฟซึ่งเป็นกระบวนการสกัดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ทำลายสารตั้งต้นนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของงานวิจัยนี้นะครับน้ำมันปาล์มแดงเป็น สารสำคัญ ที่เราสามารถสกัดสารสำคัญจากน้ำมันปาล์มแดงนะครับโดย มีองค์ประกอบสำคัญคือแคโรทีนอยด์และอนุพันธ์ของวิตามินอีอื่นๆนะครับโดยน้ำมันปาล์มแดงนะครับน้ำมันปาล์มแดงเองก็มีสารสำคัญที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกายเนื่องจากเป็น antioxidant นะครับ antioxidant ตัวนี้สามารถนำไปใช้ในวงการเครื่องสำอางซึ่งจากการวิเคราะห์ตลาดจากการศึกษาการตลาดนะครับพบว่า น้ำมันปาล์มแดงสามารถใช้ได้หลากหลายในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ทั้งในส่วนของโลชั่น ในส่วนของ anti-aging ต่างๆนะครับและก็ตอนนี้เองเราก็ได้รับการติดต่อจากบริษัท เอกชนหลายบริษัทเลยนะครับที่สนใจนำเทคโนโลยีน้ำมันปาล์มแดง ไปใช้เป็นผลิตเป็นเครื่องสำอางแล้วก็นำบางส่วนนะครับสนใจที่จะนำไปเติมเป็นสาร ก็เรียกว่า เป็นอาหารสุขภาพนะครับซึ่งเราสามารถจะเติมน้ำมันปาล์มแดงในอาหารหลายชนิดทั้งสลัด dressing นะครับก็คือน้ำสลัดและก็ในส่วนของ สินค้าอื่นๆที่มีองค์ประกอบของน้ำมันปาล์มนะครับโดยเราสามารถใช้น้ำมันปาล์มแดงเข้าไปช่วย เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการนะครับซึ่งจากงานวิจัยที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้นะครับแล้วก็จากผลการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับเราพบว่า แคโรทีนอยด์ที่ได้จากกระบวนการสกัดโดยไมโครเวฟ มีความเข้มข้นของ แคโรทีนอยด์หลังสกัดได้ถึง 800 ถึง 900 ppm นะครับหลังจากนั้นเรากำลังศึกษาที่จะนำไปสกัด ในส่วนของกระบวนการผลิตอื่นๆที่จะทำให้แคโรทีนอยด์มีความเข้มข้นสูงขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าแคโรทีนอยด์มีความเข้มข้นสูงถึง 3,000 ถึง 4,000 ppm นะครับเราก็สามารถที่จะนำไปขายเป็นสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางโดย ราคาปัจจุบันนะครับตัวแคโรทีนอยด์จะตกอยู่ที่ กิโลละ 10,000 บาทที่ความเข้มข้น 18,000 ถึง 10,000 ppm นะครับดังนั้นถ้าเราสามารถเพิ่มมูลค่าน้ำมันปาล์มแดง โดยการนำไป เป็นวิจัยนวัตกรรมที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะเพิ่มมูลค่าสูงนะครับเราก็จะสามารถที่จะช่วยยกระดับ น้ำมันปาล์มของเราให้มีมูลค่าสูงมากขึ้นนะครับ นี่คือผลงานหนึ่งที่ศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืนคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมเรานะครับ ที่กำลังมุ่งพัฒนาเพื่อจะให้เกิดผลงานตรงนี้นะครับ และก็เราเองก็มีนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกที่กำลังศึกษาวิจัยเรื่องนี้โดยตรง และมีนักศึกษาปริญญาเอก ท่านหนึ่งก็คือคุณสุทธิพงษ์รัตนหิรันนะครับ ตอนนี้ได้ทุน ปริญญาเอกผู้มีศักยภาพสูงที่จะมาศึกษาการสกัดแคโรทีนอยด์และ สารสำคัญอื่นๆ เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง และมีนักศึกษาปริญญาโท ที่กำลังทำการ สกัดน้ำมันปาล์มแดงนะครับ ชื่อคุณอิรฟานบินลาเตะนะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโทสาขาการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนหลักสูตรนานาชาตินะครับ ซึ่งจากการศึกษาพบว่ากระบวนการผลิตโดยใช้ไมโครเวฟสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิต ซึ่งต่ำกว่ากระบวนการผลิตในปัจจุบันหลายเท่าเลยนะครับ ถ้าเอกชนท่านใดสนใจนวัตกรรมนี้ก็สามารถติดต่อมายังผม หรือติดต่อยังแฟนเพจของศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืนคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับกับผมนายสุทธิพงษ์รัตนหิรัน นักศึกษาปริญญาเอกสาขาการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน หลักสูตรนานาชาติ คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภายใต้การดูแลของศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืน วันนี้มานำเสนอในหัวข้อการผลิตน้ำมันปาล์มแดง ด้วยวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับงานวิจัยของผมนั้น มีความเกี่ยวข้องกับการสกัดก็ในหัวข้อคือ การสกัดสารมูลค่าสูงจากน้ำมันปาล์มด้วยวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ได้รับทุนสนับสนุน ผู้มีศักยภาพสูงเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้แก่เศรษฐกิจและสังคมครับสำหรับน้ำมันปาล์มแดงนี้ มีวิธีการและกระบวนการในการผลิตดังต่อไปนี้ครับ
กระบวนการแรกเป็นกระบวนการอบผลปาล์มผ่านเตาไมโครเวฟนะครับ เพื่อที่จะลดความชื้นภายในผลปาล์มแล้วก็เป็นการเตรียมสำหรับกระบวนการถัดไปด้วย โดยที่เลือกใช้ไมโครเวฟเนี่ยเนื่องจากสามารถทำความร้อนเนี่ยได้เร็วนะครับ มากกว่าแหล่งความร้อนอื่นๆนะครับ อย่างเช่น อบไอน้ำหรือว่าเป็นเตาเผาฟืน ธรรมดานะครับ หรือว่าระบบไฟฟ้าก็แล้วแต่ จึงทำให้เกิดการสูญเสียภายในกระบวนการทำความร้อนเนี่ยน้อยกว่าทำให้สามารถ ช่วยลดพลังงานที่ต้องใช้ได้น้อยลงนะครับ กระบวนการถัดมานะครับ เป็นกระบวนการนำผลปาล์มที่ผ่านการอบแล้วมาทำการแยกเนื้อและเมล็ดออกจากกันนะครับ โดยในที่นี้เลือกการใช้เครื่องปั่นผลไม้แรงสูงเนี่ยตามท้องตลาดเลย มาใช้สำหรับปั่นแยกเนื้อปาล์มแล้วก็เมล็ดปาล์มออกจากกันครับ โดยหลังทำการปั่นแล้วเนี่ยจะได้ผลลัพธ์มา2อย่างก็คือ เนื้อแล้วก็เมล็ดปาล์มนะครับ ตามที่เห็นนะครับผม โดยหลังจากนี้นะครับเมื่อได้เนื้อปาล์มแล้วเนี่ยก็จะทำการแปรรูปในกระบวนการ ถัดไปอีกครั้งนะครับ กระบวนการต่อไปเป็นกระบวนการหีบน้ำมันปาล์มออกจากเนื้อปาล์มที่ได้มาจากกระบวนการที่แล้วนะครับ โดยผ่านเครื่องหีบดังภาพนะครับ โดยนำเนื้อปาล์มเนี่ยใส่ลงไปในเครื่องหีบตามช่องทางที่ เห็นใน รูปนะครับ โดยหลักการทำงานเนี่ยเกลียวลำเลียงภายในเนี่ยจะทำการนำเนื้อปาล์มที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเข้าสู่พื้นที่บีบอัดนะครับ ทำให้ได้ผลผลิตเป็นน้ำมันปาล์มนะครับ อย่างที่เห็น หลังจากนั้นเราจะนำน้ำมันปาล์มที่ได้มาเนี่ยไปแปรรูปต่อนะครับ กระบวนการต่อไปเราจะนำน้ำมันปาล์มที่ได้มาจากกระบวนการที่ผ่านมานะครับ มาทำการกรองโดยผ่านปั๊มสุญญากาศนะครับ เครื่องแก้วสำหรับสร้างพื้นที่สุญญากาศ แล้วก็กระดาษกรองครับผม โดยขั้นตอนแรกก็คือการเชื่อมต่อพื้นที่สุญญากาศ ก็คือหลอดแก้วเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งกรวยสำหรับ วางกระดาษกรอง เพื่อทำการกรองครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ทำการนำน้ำมันปาล์มที่ได้มาจากกระบวนการที่แล้วเนี่ย เทใส่บริเวณ สำหรับกรองครับ อย่างที่เห็นนะครับ น้ำมันปาล์มที่ได้เนี่ย จะมีลักษณะ ข้นมากนะครับ เนื่องจากมีลักษณะข้นเนี่ยเวลา ทำการทำงานเนี่ย ก็จะต้องทำการเกลี่ย น้ำมันปาล์มดังกล่าวเนี่ยนะฮะให้กระจายไปทั่ว พื้นที่กระดาษกรองนะครับ เพื่อที่จะทำงานได้ จะเห็นได้ว่าหลังจาก น้ำมันปาล์มเนี่ย กระจายตัวไปทั่วกระดาษกรองแล้วเนี่ยก็จะทำการ ถูกสุญญากาศภายในหลอดแก้วเนี่ยดูดเข้าไปนะครับ ก็จะออกมาเป็นน้ำมัน ที่ใสขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นครับผม โดยนี่เป็นตัวอย่างนะครับ น้ำมันปาล์มที่ผ่านการกรองแล้วนะครับ ก็จะได้น้ำมันปาล์มที่ใส
ตอนนี้ทุกท่านก็ทราบถึงวิธีการผลิตน้ำมันปาล์มแดงด้วยวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรือ ต้องการข้อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดเฟซได้ที่ Facebook ของศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืน คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ตามที่แสดงอยู่ใน QR Code นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ